ครับผม ดูลูกออดกบนะครับผม ลูกออดกบนะครับ ในระยะเวลา ตอนนี้ 10 วันแล้วนะครับผม 10 วันนะครับ ก็ 15 วันนะครับ น้องก็จะขึ้นนะครับ น้องก็จะขึ้น เป็นลูกเขียดนะครับ ประมาณ 15 วันนะครับ 25 วันเนี่ยน้องก็จะเป็นลูกกบ 100% นะครับ เต็มบ่อนะครับผม บ่อนี้นะครับ ก็ ลงไว้ที่ 84,000 ตัวนะครับผมบ่อนี้นะครับผม 84,000 ตัวนะครับ อัตราการรอดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นตัวนะครับ ต่อบ่อนะครับผม วันนี้ไม่ค่อยมีแสงนะครับ ก็ ขออภัยนะครับผม ไม่ค่อยมีแสงนะครับ ฮวกครับฮวกใหญ่ครับฮวกใหญ่แล้ว แค่ไม่กี่วันนะครับผม เขาก็จะเริ่มขึ้นมานะครับ โอเค ครับผม ดูลูกออดกบนะครับผม ลูกออดกบนะครับ ในระยะเวลา ตอนนี้ 10 วันแล้วนะครับผม 10 วันนะครับ ก็ 15 วันนะครับ น้องก็จะขึ้นนะครับ น้องก็จะขึ้น เป็นลูกเขียดนะครับ ประมาณ 15 วันนะครับ 25 วันเนี่ยน้องก็จะเป็นลูกกบ 100% นะครับ เต็มบ่อนะครับผม บ่อนี้นะครับ ก็ ลงไว้ที่ 84,000 ตัวนะครับผม บ่อนี้นะครับผม 84,000 ตัวนะครับ อัตราการรอดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นตัวนะครับ ต่อบ่อนะครับผม วันนี้ไม่ค่อยมีแสงนะครับ ก็ ขออภัยนะครับผม ไม่ค่อยมีแสงนะครับ ฮวกครับฮวกใหญ่ครับฮวกใหญ่แล้ว แค่ไม่กี่วันนะครับผม เขาก็จะเริ่มขึ้นมานะครับ โอเค